สวัสดีครับวันนี้พบกับโอ้โหทอยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะเป็นงาน My Hero Academia กับค่าย Banpresto นะฮะกับตัว The Amazing Hero World สิบหก นั่นเองกับตัวรุ่นพี่อ่ากับตัวแล้วเนจิเละฮาโดนะฮะเนจิเละนั่นเองซึ่งตัวนี้เขาจะออกมาสองตัวคือ A กับ B ก็คือจะเป็น นะฮะตัวนี้กับเลอ Villian ตัวอ่าอะไรนะมิริโอโทกาตะหรือรุ่นพี่มิริโอนั่นเองตัวเนี้ยตัวมิริโอเนี่ยหน้ามันจะเปลี่ยนจากเดิมไปนะฮะเดี๋ยวถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวอาจจะมีรีวิวให้ดูอ่ะเอาเป็นว่าเรามาดูตัวนี้กันก่อนนะฮะอันนี้คือจะเป็นหน้ากล่องนะครับ อันนี้เป็นด้านข้าง อ่าอันนี้เป็นด้านหลัง นี่เป็นอีกด้านหนึ่งนะฮะแล้วก็ด้านบนกับด้านล่างโอเคเรามาแกะดูกันดีกว่ามา ตัวนี้นะครับในกล่องก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้ นี่ ตัวนี้เขาก็จะมาเป็นหลายถุงเหมือนกันนี่หว่า <laughs> อ่ะหนึ่งถุงจะเป็นตัวฐานกับตัวเสาค้ำนะฮะ ส่วนอีกถุงหนึ่งก็คือจะมาเป็นตัวก็คือจะเป็นตัวเต็มกับหัวนะฮะสองอย่างมาแบบนี้ นี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะตัวฐานก่อนแล้วกันนะฮะ ตัวฐานก็คือจะเป็นตัววงรีใสนะฮะอันนี้จะมีตัวปั๊มเป็นตัวเลขอย่างเดียวนะฮะตรงนี้ นี่ แล้วก็ มีเป็นเสานะฮะ นี่แบบนี้ นะฮะเสามีสองแบบแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยมาเรามาแกะดูอีกทีหนึ่ง อ่ะเริ่มจากหัวก่อนนะฮะหัวเนี่ยจะมีบับเบิ้ลพันที่ข้างบนมาให้ด้วยนะฮะ นี่ ชึบ ไอ้ ตัวผมก็คือจะมาเป็นลักษณะหัวจะมาพร้อมกับผมสีอ่าผมยาวจะเป็นโทนสีฟ้านะฮะจะไม่ได้ไล่เฉดสีหรือว่าอะไรเลยก็คือมาเป็นทรงฟ้าปกติเลยเป็นผมยาวหน้าก็คือจะประมาณนี้ตัวผมข้างบนก็คือจะเป็นตองอยตองอยตัวเนี้ยเอาตรงๆนะฮะ มีสิทธิ์ที่จะหักได้ง่ายเลยนะฮะอันเนี้ย ดูบอบบางแล้วก็มันม้วนๆเนี่ยอ่อนๆมีสิทธิ์ที่จะหักได้นะฮะตัวนี้ให้ระวังนิดนึง นี่ชึบตัวนี้จะมีแต่ผมอย่างเดียว แล้วก็ตัวเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราเก็บนี้ก่อน ตัวนะครับเขาก็จะห่อบับเบิ้ลมาอีกชั้นหนึ่งเหมือนกันเนาะ นี่ เดี๋ยวเราแกะดูแล้วกันนี่ คือจริงๆตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่าเขามีพลังอะไรจำไม่ได้จริงๆ ตัวนี้นะฮะก็คือชุดจะมาเป็นชุดสีม่วงอ่าออกน้ำเงินม่วงเนอะน้ำเงินแล้วกัน ม่วงน้ำเงิน น้ำเงินแล้วกันอะนะฮะตัดกับสีขาวแล้วก็สีเขียวแบบนี้นะฮะตัวชุดตรงเนี้ยมันจะเป็นโค้งๆตรงปลายๆเนี่ยมันจะนิ่มๆนะฮะ นี่ตรงนี้เหมือนกันอันเนี้ยมันจะเป็นตัวปลายที่มันจะนิ่มๆขยับได้นะฮะแต่ส่วนอื่นเนี่ยก็คือจะเป็นแข็งหมดเลยอ่ะมีตรงขาตรงนี้ที่พัน อีกส่วนหนึ่งนะฮะนี่มันก็จะพันเป็นแบบลอยๆไอตัวลอยๆเนี่ยแหละอาจจะมีสิทธิ์ที่จะหักได้ง่ายนะฮะให้ระวังกันนิดนึง นะฮะตัวชุดเขาจะตัดสีเขียวเกือบทั้งตัวเลยแล้วก็เป็นทรงสีน้ำเงิน อืมจะเป็นลักษณะประมาณนี้ตัวค่อนข้างใหญ่อ่าตัวค่อนข้างใหญ่นะฮะรายละเอียดค่อนข้างโอเคเลยตัวนี้ นี่อันนี้ก็คือใส่ผมอย่างเดียวเลย โอ้หัวหนักนะ พออยู่ตัวกับผมเนี่ยก็จะประมาณนี้เฮ้ยโอเคเลยตัวใหญ่ แล้วก็ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะอันนี้ ทีนี้ตัวเสาเนี่ยเขาจะมีข้างหนึ่งก็คือจะเสียบตรงต้นนะฮะ แบบนี้ ส่วนอีกอันนึงน่าจะเป็นตัวค้ำนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าจะค้ำแบบไหน ผมเสียบไปก่อน นี้ใส่ อ่ามันจะเป็นตัวเหมือนมาลองตัวผมด้านหลังนะฮะ นี่ อาจจะต้องจับปรับดัดนิดนึงนี่ มันจะลองตัวปลายผมข้างหลังตรงนี้นิดนึง ซึ่ง ต้องดูระยะยาวนะฮะว่าช่วยได้จริงหรือเปล่า นี่ นี่อันนี้คือตัวจะประมาณนี้เลยกับอ่าเนจิเละเนจิโรเนจิเละ เนจิ เละนะฮะฮาโดเรียกว่าเนจิเละแล้วกันโนตัวนี้ นี่รายละเอียดถือว่าโอเคตัวค่อนข้างใหญ่นะฮะถ้ารวมเสาเข้าไปอีกเนี่ย ค่อนข้างสูงเลยนะฮะอันนี้ นี่ ทีนี้ความสูงนะครับเราจะวัดจนถึงปลายผมด้านบนเนาะ มันจะอยู่ที่ยี่สิบสามเซน นี่ตรงนี้ถึงปลายผมอยู่ที่ยี่สิบสามเซนคือความสูงมันค่อนข้างสูงนะเพราะว่าเสาเนี่ยค่อนข้างสูงเลยแล้วก็มีแบบจงอยผมโผล่ขึ้นไปอีกนิดนึงด้วยซึ่งอาจจะทำให้มันดูสูงกว่าตัว Amazing อื่นๆเข้าไปอีกนะฮะ แต่ถือว่าดีนะรายละเอียดโอเคเลยตัวใหญ่ลอยอยู่ทำแบบเสาอะไรพวกนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะอันนี้ นี่ ไอ้ดีอ่ะตัวนี้นี่ โอเคใครเป็นแฟน My Hero นะฮะตอนนี้ก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายของมังงะแล้ว เราก็ไปตามดูนะฮะว่าเห็นว่าใกล้จบแล้วด้วยแต่ว่าตัวละครน่าจะออกมาเรื่อยๆนะฮะเพราะตัวละครโคตรเยอะเลย โอเค อันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็คืออย่างที่บอกฮะ เวอร์ สิบหก แล้ว ยังไปได้อีกยาวๆนะฮะ กับ Amazing Hero นั่นเอง ถ้าใครชอบตัวนี้นะฮะ ที่ร้านน่ายังจะพอมีเหลืออยู่นิดนึงนะฮะ ใครก็ไปดูที่เพจโอ้โหทอยของเราได้ วันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่อง YouTube ของเรานั่นเอง ถ้าชอบนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ